ทรงเปลี่ยนความเศร้าโศก ให้พลิกกลับกลายเป็นความยินดีชื่นบานทรงเปลี่ยนความทุกข์ใจ ให้ข้ามีความเปรมปรี ข้าจึงโห่ร้องบอก ให้เสียงแห่งความยินดีดังก้องไป สรรเสริญพระเจ้า และร้องเป็นเพลงบทใหม่ พระองค์ดีสุดแสนดีพระองค์ดีเสมอไป พระองค์ดี และความรักมันคงนิจนิรันดร์ พระองค์ดีสุดแสนดีพระองค์ดีเสมอไป พระองค์ดี และความรักมันคงนิจนิรันดร์ ความรักแสนยิ่งใหญ่ พระบิดาได้ทรงประทานให้เราไม่เคยหยุดยั้งไป สดทุกเช้าวันใหม่ ข้าจึงโห่ร้องบอก พระองค์ทรงแสนดีไม่เคยเปลี่ยนไป
โอ้โห สุดยอดที่โคตรสวยที่ไหนนะพี่ที่นี่
อ๋อที่นี่เหรอเป็นที่ป่าชุมชนหนองพรุละหมาดนะครับ
ที่อะไรนะหนองพลมาด
หนองพรุละหมาดใช่
มาด ป่าชุมชน
ใช่
ถ้า
คนมาตกปลาเต็มเลยหนุน
แสดงว่าปลาเยอะแยะเลยเด็กคนมาตกที
เยอะมากที่ประมาณสิบกว่าไร่อะครับ
โอ้โห แล้วส่วนใหญ่เขาตกตรงไหนกันบ้างพี่พาผมไปดูหน่อยได้ไหม
ไปไปดูปลาตกปลากันดีกว่า
ไป ไปไปพี่ยงเรือตั้งสองอันอันไหนดีพี่
เอ้ย
สักสักสักลำไหม
ของชาวบ้านคงเอาไม่ได้นะ
เอาเหรอ <laughs> โทษโทษ
<laughs> ไปไปดูคุณพ่อผสมเหยื่อได้ไหม
ไปไปไป ไปไปไปตรงนู้นไปไปไป
เออพวกปลาดุกนี่
อันนี้
นั่นปลาดุก
อันนี้มีอาหารปลากาแฟแล้วก็อะไรกันนะครับ
พวกอาปลาดุก อาปลาดุกที่เป็นเม็ดนะนะซื้อมาย่ำ
อ๋อ
เพื่อได้รับมิตรข้าวเย็น
โอ้ก้อนใหญ่เลยนี่
อ๋อ
เออนั่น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 
ปลางับ
มันมัน
เลย ปลาช้อน
มัน
แล้วปลามันจะตอดหรือว่าอะไรครับ
เราพวกโจรูองน้ำมันนั้นเว้นถูกกลางเลย
อืม
โจรู
ไงจะก็ตรงนี้
นี่ไม่นี่นะ
ใช่ครับ
ทำเพิ่งลงไม่เคยได้ใจ
อ๋อ
เอา
เมื่อกี้บอกใส่กาแฟมีคาเฟอีนไหม
ไหน
กาแฟ
อาหารอาหารสูตร
ล้วน
ค่ะ
ไหนบ้างครับเนี่ย เอาปะ บอกสูตรอาหารเร็ว
ๆอ๋อ นี่เหรอ
นี่ได้สูตรมายังไงบ้าง
มี YouTube ครับดู YouTube
<laughs>
<laughs> YouTube เลย
ก็เป็นสูตรอาหาร อาหารปลาดุก
อาหารปลาดุก
ตามมาเลยครับเดี๋ยวจะวางอีกอันนึง
ใกล้ๆ
เวลาเลือกทำเลจับกุ้งอะไรพวกนี้ครับปลาตัวเล็กก็ตามพงหญ้าน่าจะดีครับพงหญ้าที่จุ่มอยู่ในน้ำเนี่ย
นั่งเรือเนี่ย เรือ
ใช่
ไปยุ่งนะ ตรงนี้
นั่นนั่นตรงหัวเรือ
ตรงนี้ปลาตักกุ้งได้เยอะนะ
ตรงนู้นก็ได้
ลงเอาที่ตักกุ้งมาตัก
วันเวลาที่เปลี่ยนไป พระองค์ไม่เปลี่ยนแปลง มีความรักและเมตตาอยู่เสมอ ตัวเราอาจจะหวั่นไหว พระองค์ยังเหมือนเดิม เป็นพระเจ้าของเราอยู่เรื่อยไป พระองค์ทรงสมควรที่จะรับการสรรเสริญ พระองค์ทรงสมควรที่จะรับการโมทนา เพราะพระองค์แสนดี และไม่มีใครจะเหมือนพระองค์ทรงสมควรที่จะรับการสรรเสริญ วันที่แดดจะแผดเผา ทรงเป็นเงาร่มเย็น เป็นความหวังเป็นทางรอดอยู่เสมอ คืนและวันที่เหน็บหนาว พระองค์อยู่ข้างเรา เป็นพระเจ้าของเราอยู่เรื่อยไป